องหนึ่งไป เจอนี่หนึ่งกับสี่ไม้
เอ้ยไปเลยตัวสี่ไม้ทุกคนเอ้ยสุดทางสุดทางทุกคนเขาสุดทางกันเลย ดอมขึ้นเขาแล้วดอมต้องขึ้นเขาแล้วดอมเอ้ยดอมถูกยิงดอมมีคนยิงมาดอมดอมดอม
ลุงหนึ่งไปลิโพกระทิงแดงกัน ลุงหนึ่งครับ
ครับ
อ่าโพครับ
นะครับผม น้ำปลาสวัสดีครับ
มีเพื่อนบ้าน
ตัวระวัง
ไหม
ไม่เห็น
ตัวระวังอ่ะตัวเรื่องระวังตกถังปรุงนะ
เอ้ยทำไมไม่เห็นเลยวะไม่มีเลยใช่ไหม สะอาด
ไม่เห็นครับไม่เห็น
ไม่มีเลยฮะเอาแล้วฟรีฟาร์มแล้วกู ฟาร์มฟาร์มไปแจกแล้วพี่ฟาร์มไปแจกครับผม
ไปไปไหนเนี่ยจะไปไหนกันเนี่ยเราอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเอารถไปจอดหลังหลังหาดดิพี่ตรงบ้านริมหาดเดี๋ยวจอดให้หมดเลย
เอาเอาเอารถไปซ่อนไหนคันไหนอีก
ซ่อนนะ
อ่าผมไปเอาคันเหลืองในโรงแล้ว
มีคัน เออเออไปคันโลพี่คันส้ม
แล้วคันไหนอีกอะน้องหนึ่งอยู่ไหนอีกอะ
buggy ข้างหลังนู่นพี่ buggy ข้างหลังนู่นเลยหลังพี่เนี่ยบนเนินซ้ายมือ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ได้
หนีเราอยู่ดิพี่
ทำแนวป้องกัน
โอ้โหบ้านคนรวยชัดๆ
ตรงนี้ตรงหนึ่งขวาบนสุดเลยทำแนวป้องกันตรงนั้นไว้เดี๋ยวมันมา
ตัวโอ้ยดูมันเบิ้ลเครื่องสุดยอดจริงๆเรือก็มีใช้แต่พี่เอาเรือมาจอดใกล้ๆกันเอ๊ะสุดยอดจริงๆ ของฟูไว้ฟาร์มฟูแล้วเนี่ยได้แปลกๆโดนยิงตายหาย
ลุงหนึ่งทำอะไรอ่ะ
ผมเบิ้ลเรืออยู่พี่
ตัวดู airdrop พี่ตัว
เอาเรือมาจอดไว้หลังบ้าน
ปล่อย
จะได้หนีได้ มันจะหนีลงเรือไง ดูมันจอดพี่ไงโคตรเท่เลยพี่
เอ
โอ้โหโคตรเป๊ะ ยังไง
ไป
โคตรหล่อ
ลุงหนึ่งเดี๋ยวขับเรือไปเอาเรือ
เอาตัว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 วิ่งมาเลยตัวตรงนี้
แนวขับเรือ
นี่นี่เอา buggy เลย
โอ้พี่วงมาหาเราเลยพี่
วงเนี่ยวงวงมาหาเรา
โอ้โห
ไปลุงหนึ่งเอาเรือมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งอ้าวกำ
นี่ไงกัน
อ้าว
คืนนี้ผมจะกระโดดขึ้นเรือ
อ่า
ไปพี่เอาไปจอดหลังบ้านเราเฮ้ยเฮ้ยเกิดเตือนเกิดเตือนพี่ ได้ปะ
ยังยังได้อยู่ได้อยู่
เอ อไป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  เออของมันฟูขนาดนี้มันรวยจริงๆในวันนี้ดิ
อ่าผมจอดตรงนี้กัน
อ่ะเอางี้แล้วผมไหม สุดยอดโคตรเท่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อไง
เออ ถ่ายถ่าย
รัวอ่ะ
ไอตัวมันอยู่ขวาพี่อ่าได้แล้วหนึ่งรูป
อ่าอ่า <laughs> ทำอะไรเว้ย
เพื่ออะไรวะ
พี่พี่พี่หนึ่งถ่ายหน่อยเซลฟี่เซลฟี่
เซฟี่เซฟี่เซฟี่
เออ
นี่สี่คันสี่คันตัวมันอยู่คันแรกต้มอยู่คันแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นด้วย
เอ้ยคนละคันเออนี่นี่เซฟี่เซฟี่โอ้โคตรจำโอ้ยถ่ายให้ นี่
ผมถ่ายบ้างผมถ่ายบ้างลุงหนึ่งมาผมถ่ายบ้าง
เออนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลีลาเยอะลีลาเยอะ
เซฟี่เซฟี่
เป็นท่าเป็นท่าเป็นท่า
นี่เซฟี่เซฟี่เซฟี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอตัวนอนชูสองนิ้วอี
มันนอนไม่ได้แล้ว
กดกดเล็งออกมา
เออใช่นี่นี่นี่
อ่าเล็งออกมาอ่า
นี่นี่โพสต์
แล้วก็
ไร้สาระชิบหายเลย
อ่ะ
ถ้าได้แชมป์นะมึงนะถ้าได้แชมป์นะมึงนะ
เพื่ออะไรวะเนี่ย
วงหนีเราพี่
โอ้ งอน
โอ้โหวง
โอ้โหงอนว่ะงอนว่ะเสียใจเสียใจว่ะ
งอนเลย ไปคนละคนละคันลงไม้ดีกว่า
อ่าตัว
บับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบี เราไร้สาระมาขนาดนี้แล้วพี่
โอเคผมชอบ
ไป
buggy อ่ะ อ่า
นะผมเอารถส้มดีกว่าผม
อ้าว
มันคล้ายๆรถมะนาว
ไปเลย
ชอบเปรี้ยวใช่ไหมเออ
ไป
ไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เอาไปเลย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 
นะ
เดี๋ยวผมจะเอาคันที่สามไงออกตัวเท่ๆไงไปเลยพี่นำทัน
อ่ะ อ๋อ
อ่าโอ้โห ไปเลยสุดยอดจริงๆออกทริปออกทริปอ่าไป
ออกทริปออกทริป
ไอ้ขับขับต่อแถวดิขับต่อแถวเออ
เออเดี๋ยวต่ออยู่ต่ออยู่ไปเลยพี่ไปเลยอย่าไปกลัวศัตรูพี่จริงๆไปรถ
ไปห้ามห้ามออกนอกถนนด้วยต้องไปตามถนน
เออขับขับตามกฎจราจร
เอาแล้ว
เต็มที่
เล่นอะไรกันเนี่ย
นี่พี่รถขาวพี่พี่นะพี่หนึ่งอย่าแตกแยก
เฮ้ยลุงรถขาว
โอ
พี่
เลย
เคโอเคได้ได้เดี๋ยวจัดให้
เฮ้ยแป๊บแป๊บตั้งลามก่อน
ได้แล้วไปเลย
ไป อ่าลุงหนึ่งเรียงดีๆอ่าเรียงดี เออเรียงดีๆอ่า หมับเขาให้สามสองหนึ่งไป เจอนี่หนึ่งตัวสี่ไม้
เอ้ยไปเลยตัวสี่บาททุกคน สุดทางสุดทางทุกคนเขาสุดทางมาเลย
โอ้โหไอ้โคตรมันเลย
โอ้โห ใครข้ามถนนมึงตาย
เอ้ย นี่กดชิปกันยับเลยเนี่ย
ใช้ดิกดชิปดิพี่ตัดเลย ดูดอมแล้วตัวเดี๋ยวโอ้โหมันแซงว่ะเฮ้ยต้องแซงดอมแล้วทุกคน
เฮ้ยนี่ดอมเอง
เฮ้ยโอ้โหไอ้ดอก
เออต้องแซงดอมแซงดอมเฮ้ยดอม ดอมขึ้นเขาแล้วดอมต้องขึ้นเขาแล้วดอมเฮ้ยดอมถูกยิงดอมคนยิงมาดอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดอมดอม ดอมคนยิงมาดอม
เขาได้ผมแตกแล้ว
ข้างบนบนเขาบนเขาเนี่ยอ้าวเชี่ยต้นไม้
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วตัวแล้ว
ไปแล้วไปแล้วแยกกันแยกกันแยกกันบนเขาแยกกันบนเขาทุกคน ไปเลยไปเลย
เจอกันที่ตึกฟ้า
ไปไปไป
เฮ้ยผมว่าไม่ดีละตึกฟ้ามีคาอยู่ไง
ทำไมโดนกูคนเดียววะเฮ้ย
หนึ่งต้อง หายใจเข้าลึกเวลาเบรก นี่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 ไม่ต้องพุ่งไม่ต้องพุ่ง
เอออย่างนี้แหละ เบรกหน่อยเบรกหน่อยค่อยๆเบรก
ขับช้าๆขึ้นได้เลย
ค่อยๆเบรกปล่อยไหลนิดนึง
นี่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 ขับขึ้นได้เลยลุงหนึ่งนี่ขับขึ้นได้เลย
นี่เหรอ
วันนี้วันนี้วันนี้ขับขึ้นได้เลย
เออนี่ตรงนี้มุมนี้มุมนี้
ขับ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเออนั่นแหละ
เอาเอาขึ้นมาเลย เออจอดจอดบนนั้นอ่ะเออ หายแล้ว ลงเอาขึ้นมา
เออ ขึ้นยากที่หายเลยติด
ลงเอาขึ้นมา
โอ้โห ดูตัว
เออเอ้ย
เฮ้ยศัตรูศัตรูศัตรู ยิงจากข้างหลัง ผมเติม
ตัวขึ้นมา
ผมเติมยาก่อนผมเติมยาก่อนเติมตัวขึ้นมาเดี๋ยวพี่ขยับพื้นที่ให้
ไม่สนเลยวะ อ่าขับขึ้นมาขับขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา กูว่าเราไม่ตายดีเนี่ยในงานนี้ จริงจริงจริง
แคทแคทบอกเล่นไปเรื่อยที่อ่ากูอยู่นี้
นอนเลยตัวนอนเลยตัวมองราคาแล้วมอง่ราคา
อา
กูไม่กลัวยับยับ
อยู่กูว่าตายเลย
ไอ้ยังจุดสนใจใช่ไหมเลยเหลืองแดงเนี่ยไอ้เหลืองส้มเนี่ย
หนึ่งแล้วเราก็แอบอยู่แอบอยู่ไกลๆรถให้มันงงเออ
เออให้มันดูให้มันดูรถเออ
มันก็มาดูรถเราก็ยิงมัน
เออจัดไปพี่ผมเนี่ยหลังหินเนี่ย มีเสียงรถมาแล้ว
ได้ได้ได้
หลังหินนี่หลังหินนี่หินนี่ นี่ผมซ่อนหินเนี้ยผมซ่อนหินเนี้ย
เนี่ย
อ่า
ผมซอกนี้ผมซอกเฮ้ยตัวมาแล้วโอ้โห กูโดนก่อนเลยไอ้ตัว
ไหนวะ
ตรงไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทางเห็น อย่าขึ้นไอ้ตัวหน้ามึงเลยอีก ไปก้อนนึงไปก้อนนึงไปก้อนนึง
ไล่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  โดนโดนโดน ยิงโดนยิงโดน
โหพี่มันชุดชุดหญ้าด้วยว่ะแป๊บนึง
ใช่ใช่พี่ยังโดนอยู่ดิกี้
ว่าเอ้ย
กูบอกแล้วไม่ตายดี
ผม
หนึ่งนั่นแหละเหลี่ยมนั้นเนี่ยระวังนะ
ถ้าผมเล็งอยู่เล็งอยู่
หัวแตกเลยนะ
หมอบยัง หมอบแล้วนะ
มัน มันน่าจะหมอบถอยนะ
คาชุดหญ้าแป๊บนึง
มันคานมันคานเราขวาตัวคานเราขวา
ไม่ขาผมนั่นแหละผมมองอยู่พี่ผมมองมันอยู่ พี่เชงไว้พี่ดึง
โดนพี่ยิงโดนพี่ยิงโดน
พี่ดึงเชงไว้พี่ดึงเชงไว้เออ
อัดไปอยู่อัดไปอยู่อัดไปอยู่
ตัดชุดหญ้าก่อน
ดาวไหมดาวไหม
เอาไอ้ตัวสวยแล้วมึงไอ้ตัวมั่วแล้ว
ชิบหายเอาไม่ลงเอาไม่ลงอ่ะ
ตัวระเบิดดิระเบิดดิ ระเบิด นับหนึ่งถึงสี่ก่อน อ้าวโดนขาเอาที่ผ่านแล้วมึงหย่อนทำไมล่ะเอาแล้ว
เอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ย ก็งง
ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งเอามึงเหงาไอ้สัตว์เอามึงเหงาเฮีย
เออ
เอ้าผมโดนผมโดนหลังพี่มันอยู่บ้านอยู่บ้านเราพี่
ฮะ
บ้านเหลืองบ้านเหลืองเหลี่ยมบ้านเหลืองตรงผมเนี่ย
มันอีกที่นึงนะ
โอ้เก็บเสียงด้วยบ้าเอ้ย
เห็นไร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 เห็นปืนมาแล้ว
ไง
เดี๋ยวมันโดนอีกตีนึง
เฮ้ยมันคนละที่มันปล่อยมีกันปล่อยมีกัน
นิ่งก่อนนิ่งก่อนไอ้เหี้ยเป็นคนนะผม
อ่าพอบอลโผล่
น่าจะที่เดียวกันนะ
มันมันยิงกันอยู่เมื่อกี้
เออเหรอเห็นตรงนั้นสามเลย อ่าพี่หนึ่งโดนดีเงี้ย
เอาแล้ว โดนละโดนละเปิดจุดแล้ว
พี่หนึ่งโดนดิ
มันได้ยินเสียงอยู่พี่มันไม่ได้ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ในป่าใน ในบ้านพี่เห็นยังในบ้านอ่ะ
เห็นแล้ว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 
ยิงได้ยิงได้
ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่เห็นไหมเนี่ย
เออนั่นแหละพี่พี่ยิงมันพี่เก็บ
ไป
เออ
เสียงเลยพี่ ไอพี่ข้างข้างหินพี่
เฮ้ยซ้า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 ยหูเลย
ใช่ได้ยิน
ซ้ายหูลุงหนึ่งข้างบนเลย ลุงหนึ่งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเนี่ยเจอเลยเจอเลย
เจอละเจอละเจอละ
เจอละเจอละ โดนละโดนละหนึ่งตั้งออโต้โดนละ
นี่แหละอยู่หินนี่แหละ นั่นแหละ เฮ้ยว่าเก็บได้
เออทำให้เหงาเออ
เออคาคาคา
ไม่เอาอะไรแล้วเฮ้ย
เอาไม่เก็บยาด้วยเหรอ
เฮ้ยเลือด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 เก็บยาเก็บยาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ยลุงหนึ่งซ้าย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 บนหินซ้ายบนหิน
ได้ได้แล้ว
บนหินบนหิน
ซ้ายบนหินใกล้ใกล้
เงยหน้าสิโถ
ไม่มันพยายามจะข้ามเนี่ยมันไม่ข้ามมาไม่ได้ไง
ยากพี่ยาก
เออ
เออเอาให้เหงาเอาให้เหงายากยากเออนั่นแหละ
เออ ไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยเลือดไม่พอเอาให้เหงาไปดิ
ทำไมมึงไม่สนใจรถบนหลังคากันวะ
โอ้โหจอดรถซะเท่ไม่เอาไม่ดูเลยโอ้โห
ไม่พี่ผมว่าผมว่ามันมองเรานานแล้วแหละท่าทาง
<laughs> มันปล่อยพวกเราเล่นกันไหนจริง
มัน มันคงนั่งขำไอ้ตี้นี้เล่นอะไรวะ
ได้ที่แปดกันทุกคนครับเอาฮาเลยเนี่ย
สรุปเมื่อกี้มีพี่หนึ่งมีประโยชน์อยู่คนเดียวนะ
เออ
มันมีคนบอกว่าตอนนี้ขอละเอียดละเอียดนะแต่พอลดเยอะเท่านั้นแหละ ไม่จอดไม่จอด